สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Jinglebell Channel นะคะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้เทศกาลทานเจแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเบลก็เลยจะมาชวนทำเมนูเค้กกล้วยหอมเจค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งกันก่อนค่ะ ตอนนี้ค่ะก็จะเป็นแป้งเค้กนะคะ เบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงฟูค่ะ เดี๋ยวเราจะร่อนรวมกันนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบดกล้วยกันค่ะ ตัวนี้ค่ะถ้าใครมีกล้วยงอมนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ กล้วยงอมเขาก็จะหอมกว่ากล้วยที่ยังไม่งอมนะคะ ทีนี้เราก็บดขยี้ขยำได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครมีที่บดค่ะ เราก็ใช้ที่บดกดๆลงไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีค่ะ เราก็ใช้ระบบมือค่ะ ถ้าเป็นกล้วยงอมนะคะ เขาก็จะเละง่ายค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตีเนื้อเค้กกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ นมถั่วเหลืองสูตรเจค่ะ น้ำมันรำข้าวค่ะ เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ ใส่กล้วยหอมที่เราบดลงไปค่ะ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะทยอยใส่แป้งลงไปนะคะ เดี๋ยวพอเราตีไปสักพักนะคะ เราก็จะขูดขอบหม้อลงไปค่ะ เสร็จแล้วจะตีด้วยสปีดเบอร์สูง สองนาทีนะคะ เสร็จแล้วเราจะตีตัดอากาศด้วยเบอร์หนึ่ง หนึ่งนาทีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตักลงพิมพ์กันค่ะ วันนี้ค่ะเบลก็จะใส่เป็นถ้วยฟอยล์นะคะ เบอร์ที่เบลใช้ค่ะจะเป็นเบอร์ สี่สี่สามสอง นะคะของ Star Product ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ เวลาที่เราตักใส่พิมพ์นะคะ ก็อย่าตักให้เขาเต็มพิมพ์มากนะคะ ก็ตักใส่ประมาณเศษสามส่วนสี่เนาะ ให้เขาเหลือปริมาณอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่เขาจะฟูขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากล้วยสุกค่ะมาตกแต่งด้านหน้าค่ะ ตอนนี้เบลก็จะหั่นเฉียงนะคะ พอกล้วยที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็วางแต่งหน้าลงไปได้เลยค่ะ หรือถ้าใครมีธัญพืชนะคะ ก็จะโรยธัญพืชเพิ่มเติมได้อีกค่ะ ตอนนี้ค่ะเบลจะโรยเขาด้วยอัลมอนด์แท่งนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเข้าอบกันค่ะ ตอนนี้เค้กกล้วยหอมของเราก็สุกเสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากเลย เค้กกล้วยหอมนะคะ ถ้าจะให้อร่อยค่ะ เวลาที่เราอบเสร็จแล้วค่ะ เราก็ควรจะทิ้งเขาไว้ข้ามคืนนะคะ เพื่อที่หน้าเขาก็จะได้ดูฉ่ำขึ้นค่ะ และเนื้อเค้กเขาก็จะดูหวานขึ้นนะคะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ ส่วนผสมไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ สำหรับเมนูเค้กกล้วยหอมเจนะคะ เราก็สามารถเอาไปฝากกับร้านที่เขาขายอาหารเจได้เลยค่ะ เพราะว่าเมนูนี้นะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ แล้วก็เก็บง่ายมากๆเลย อยู่ได้ สามถึงสี่ วันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย